Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะ15 มิถุนาดาวอาทิตย์ย้ายครั้งนี้ใครที่เคยถูกมองข้ามจะได้เฉิดฉายใครที่เคยเงียบหายจะได้เปล่งประกายอีกครั้งนึงค่ะ นะ ปรบมือปรบมือปรบมือนะ Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะครับ15 มิถุนาดาวอาทิตย์ย้ายราศีเวลา 11:15 น.จากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนส่งผลให้คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ดวงชะตาดีดวงชะตาจะได้เฉิดฉายดวงชะตาจะได้เปล่งประกายดวงชะตาจะได้สุขสบายกันในคราวนี้ค่ะ นะ เป็นช่วงเวลาขาขึ้นของชีวิตค่ะจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จและสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการดวงชะตาจะยิ่งใหญ่ดวงชะตาจะเจริญเติบโตก้าวหน้าและเกรียงไกรดวงชะตาจะได้ยิ่งใหญ่ดวงชะตาจะได้เบิกบานโอ้นะ โดยเฉพาะคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้แล้วเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดดังต่อไปนี้ต้องบอกเลยดวงชะตาดีแบบคูณ10 เท่า ได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศี มิถุนพฤษภกุมธนูตุลและก็สิงห์ค่ะและคนที่เกิดในวันอาทิตย์อังคารและก็เสาร์นั่นเอง6ลัคนาราศีและ3วันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นนะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่และอยู่ในลัคนาราศีและวันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลานาทีทองของชีวิตของคุณเป็นช่วงเวลาของคุณนะเป็นขาขึ้นของชีวิตของคุณที่คุณจะได้เฉิดฉายได้เปล่งประกายนะคะมีโอกาสเหลือเกินว่าอาจจะได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเติบโตนะตำแหน่ง <laughs> ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตนะมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้านะคะมีโอกาสที่จะมีความมั่นคงในอาชีพการงานหรือธุรกิจของคุณนะอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังก็ได้นะคะหรือใครหางานอยู่อาจจะได้งานที่มั่นคงนะคะใครหวังในเรื่องของการสอบอะไรต่างๆมีโอกาสสอบติดสอบผ่านสอบได้ได้บรรจุนะคะมีโอกาสที่จะมีการงานที่มั่นคงธุรกิจก็จะมั่นคงหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้าที่เข้าทางนะคะดวงชะตาเปิดทิศเปิดทางให้กับคุณได้เฉิดฉายได้เปล่งประกายได้มีโอกาสมีชื่อเสียงที่โด่งดังหรือว่าประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์และเติบโตก้าวหน้าในอาชีพการงานหรือเส้นทางของคุณนะคะมีโอกาสว่าชีวิตจะมั่นคงมากขึ้นหรือว่ามีหลักมีฐานมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะชีวิตจะเจริญเติบโตก้าวหน้านะมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงนะหรือเป็นที่ยอมรับนับถือเป็นที่นิยมชมชอบของใครหลายๆคนทำดีจะมีคนเห็นจะมีคนให้การยอมรับนะความรู้ความสามารถและศักยภาพของคุณนั่นเองโอ้นะ ดวงชะตาความรักก็โดดเด่นนั่นหมายความว่าถ้ามีคู่คู่ก็จะส่งเสริมดวงชะตากันและกันนะพากันเฮงพากันปังพากันรวยพากันสำเร็จนะหากโสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้คู่ที่ศีลเสมอกันที่เข้ามาในชีวิตแล้วนั้นจะทำให้ชีวิต เรียกว่าเจริญก้าวหน้าเติบโตเคียงคู่กันไปหรือเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่กุศลผลบุญนั่นเอง ใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ